<coughs> นี่มันกินข้าวเที่ยงหน่อยเฮ้ยเอฟบุ้งกระทุ่มเออว่าไงเพื่อน มากินข้าวมืดกันดีกว่า ก็คือดินเนอร์แหละ เจ้าของร้านทำไมมันเทน้ำมาอย่างนี้น่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร ใครวะ ฉันคือใครไม่รู้ แต่ว่าฉันจะบอกนายว่าที่นี่มันจับนายมาขัง นายจะถูกทำเอามาทำอาหารกินเอ้ย หนีใช่ไหม ใช่ แล้วมันเรียกว่าอะไรนะ obby obby ครับท่านผู้ชม part ที่แล้วเอ้าเขี่ยชนเป็นฝ่ายตาย <laughs> part ที่แล้ว อีผักสวนผักนั่นน่ะคือ เราเนี่ย ไปนั่น เราไปกลับตอนจบเรากลับบ้านใช่ไหมแล้วเมื่อกี้โดน ตอนนั้นโดนลักพาตัวไงก็คือ ใช่เราก็โดนลักพาตัวกันเพื่อน โอเค ไอเนี่ยนายลืม save <laughs> เออท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลืม save เมื่อกี้ตายเลยอะเออใช่เพื่อน เอ้ยไปบูโอ๊ยโอ๊ย ไม่เป็นไรกู save แล้วโอเคนะ คือเราโดนจับตัวมาที่นี่นะครับ ซึ่งฉันแหละที่คือคน ใครวะ โอเคจิ๊บไปกันเลย เพื่อน จะไปบุมนองกระทุ่มไปกันโอ้โหเฟรนช์ฟรายที่โคตรหอม นี่มันเฟรนช์ฟรายใส่ยาพิษจิ๊บ ต่อไปเป็นเค้ก เป็นเค้กนี่มันน้ำไซรัปสุดพิเศษที่ใส่ขี้ลงไปด้วย แม่งใครกินข้าวอยู่นี่อ้วกพุ่งนะครับ โอเค จิบ save อย่าลืม แม่งเมื่อกี้เพื่อนเตือนเอออย่า save นะนายโอเคนะครับท่านผู้ชมจิ๊บ แม่งโดนัทหรือ Time Machine วะนะแม่งโคตรเหมือนเลยชิบคือชิบ โอเคขึ้นมา save บนวอฟเฟิลเพื่อนโอเค ต่อไปเราไปด่านวอฟเฟิลดีกว่าโอเคนะครับโอ้โหด่านไอติมโอ้โคตรน่ากินโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเขาให้ทำอะไรอ่ะเอออันนี้ผมไม่รู้จริงนะ หนึ่งจะบอกนะว่าเขาให้เหยียบเส้นเอ้า อ๋อเขาให้เหยียบไอ้ตรงสีเหลืองๆใช่ไหม มึงอย่าด่ากูนะพูดท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าด่าผมนะ บางคนเอ้ยพี่โง่จังมึงโง่จังเนี่ยบางคนด่า ก็ไม่รู้จริงอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมไป เออนี่อันนี้หลบไอติมนะโอเคโอ้โหโอ้โหดูแล้วหิวดูแล้วหิว ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้แล้วกินขนมไปด้วย ขนมมันไม่ทำให้อิ่มนะต้องกินข้าวกินไก่ทอดกินแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยแม่งอิ่มโอ้ เฮ้ยท่านผู้ชมปากผมแบบโคตรทองเลยอะคือผมเคยเล่นเกมหนึ่งมันชื่อว่า Emperor Roleplay ไงจำได้ไหมไอคลิปไอ้นั่นอะ คือผมพูดอะไรพูดอยากได้ทองตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปนะคือผมพูดว่าอยากได้ทองแล้วขุดเจอทองอ่ะแล้วนี่พูดถึงแฮมเบอร์เกอร์มาจริงด้วยครับโอ้โหต่อไปป๊อปคอร์นไปเลยเพื่อนโอเคเลย เอ้า ตายโอเคเพื่อนเดี๋ยวเรารอนาย เกต666ใช่ตำนานผีเกต66เนี่ย โอเคครับชึบ ไปเพื่อนให้ไปบูมหนองกระทุ่มเขาคือใครเขาคือผู้ติดตามผมเอง ชิบชิบ ไปไหนต่อมาเนี่ยเข้างูนะไม่ใช่ โอ้โหอาหารนี่อร่อยจังเลยแฮมเบอร์เกอร์ นั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเรารีบๆ save ก่อน ไปดิไปโอ้โหอร่อยจนน้ำลายยืดเลยคือเหี้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับเราเจอคนยักษ์ที่กินไม่หยุดจนตัวใหญ่ใหญ่เฮ้ยตัวอะไรกินแม่งเอ้ย อ้าวไม่ต้องตัดแล้ว เพื่อนเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่รู้เหมือนกันโอเค save ดูเหมือนว่าไอ้คนตัวยักษ์เมื่อกี้มันจะกินเราเข้าไป ถึงด่านต่อไปทันทีโอ้ยโอ้โหท่านผู้ชมท่านผู้ชม ถึงด่านต่อไปทันทีไปเลย ไปอันนี้คืออะไรให้เรากระโดดขึ้นเหรอ น่าจะใช่ครับท่านผู้ชมโอเค จิบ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  เก็บท่านผู้ชม โอเคเอากระโดดอย่างนี้ก็ได้ ไป save save เพื่อน save เพื่อน โอเค เกต666เอ้านายตายเหรอเออใช่เราตายแล้วโอ้โหหัวใจอันใหญ่ซะด้วย <coughs> จะว่าไปหัวใจมันก็เหมือนหัวกูเหมือนกันเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาเอาหัว Roblox มันทำให้อันใหญ่ๆนั่นมันก็เป็นหัวใจอ่ะเฮ้ยให้มันเต้นๆชึบ โอเค ด่านต่อไปด่านกระดูก โอ้ย โอเคท่านผู้ชม ชึบ save ไอ้ด่านนี้แกแม่งดูครับใช้วิธีนี้ในการดูเราต้องค่อยๆเอาหน้าจอลงเฮ้ยท่านี้ติดแบบนี้คือไปได้นะครับ นี่คือมันคืออะไรเนี่ยมันเหมือนสัตว์ประหลาดเทเวอร์ในสันเลย มันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่มันหน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ยเออ จิ๊บใช่นี้เปล่าไม่ใช่ ใช่นี้เปล่าไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่ไหมใช่โอเคครับคุณผู้ชม <coughs> โอเคเพื่อนไปเลย ตัดนี้ โอเค <coughs> ง่ายๆ โอเค โอเคเพื่อนต่อไปเราต้องกระโดดตรงนี้นะโอเคเลย ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ใช่หรอก เพราะว่าไม่มี map เลยช่วงนี้คือผมเล่นเกือบทุก map ใน Roblox นะครับคือแบบเล่นยกเว้น Squid Game นะเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่น Squid Game นะครับโอเค <coughs> ซึ่งผมดู spoil มา12ภาคแล้วแหละ เอ้ยไม่ใช่12คือผมดู spoil มาหมดแล้วอะ ผมรู้นะครับ Squid Game เนี้ยมันดังแน่ไม่รู้ ใครรู้ว่ามันดังแน่ <laughs> เส้นติ่งฆ่าคนได้ อันนี้เป็นเส้นเลือดที่เรา เส้นเหี้ยไม่รู้อะไรกูแต่มันฆ่าคนได้อะชึบ โอ้โหแหลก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 โอ้โหเกือบตายเกือบตายนี่เฮ้ย ใครกินข้าวอยู่ปิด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 ให้เตรียมตัวนะครับ ก่อนที่ท่านจะอ้วกซะก่อนแป๊บหนึ่งมันคือขี้นะครับ ใครกินข้าว หยุดกินหยุดกินเข้าใจไหมหรืออยากกินข้าวตอนดูคลิปนี้ขี้เน้นๆโอ้โหเต็มเท้าเลยครับ ตาย โอเคบทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าขี้ฆ่าคนได้ชึบ เฮ้ยมันมีข้างๆที่เราหลบได้อยู่ เรากระโดด ใช้กระโดดเฮ้ย ลงส้วม แม่ง ใครกินขนม ไปดูคลิปผมไปนี่ตายเอ้า ผิดผิดผิดโอเคผมลงผิดลงผิด หนึ่งแบต21เอาจัดเริ่มใหม่เลย <coughs> ผมลืม save ตรงไหนไปหรือเปล่าไม่น่าลืม ท่านผู้ชมกอคลิปเลยเมื่อกี้ ผม save อ่ะเออท่านผู้ชมกอคลิปนะกอคลิปกอคลิปเลยกอคลิปกอคลิปกอคลิป ดูซิว่าผม save ไหมนะครับถ้าผมไม่ save อ๋อแม่งไม่มีจุด save อ่ะ เหี้ยขี้เน้นๆโอเคต่อไปด่านนี้นะเพื่อนโอเคเลย อันนี้ทอดเฟรนช์ฟราย ด่านแรกเฟรนช์ฟรายเป็นพิษด่านนี้ น้ำมันเฟรนช์ฟราย โอเคครับท่านผู้ชมผมรู้แล้วว่าทำไมเฟรนช์ฟรายเป็นพิษอันแรกเอา ตอนแรกมันไม่เป็นพิษหรอกมันเฟรนช์ฟรายปกติ มันเอาไปทอดน้ำมันยาพิษไงแล้วมันน้ำมันยาพิษมันก็ติดเฟรนช์ฟรายพอเรากินเราก็ตาย แม้แต่เหยียบเราก็ตาย ผมรู้แล้วแป๊บหนึ่งแม่งมีสเลด จึ๊บโอ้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  ท่านผู้ชมก็คลิปผมกระโดด อ๋อมันมีร่องนี้อยู่แม่งใช้หลอกคนได้ เฮ้ยเกิดใหม่กูตัดคลิป นี่กูมากินอาหาร นี่กูมากินอาหารหรือว่ามาตายเนี่ยโอ้ย กินโหหกเพื่อน นายเหยียบเบอร์เกอร์ไว้นะโอเคเมื่อกี้เราเหยียบเปล่าเมื่อกี้นายเหยียบโอ้ยโอ้ยเนี่ยผมเหยียบเบอร์เกอร์ ตายได้ไงวะ อ๋อเมื่อกี้เท้าน่าจะโดน เออเรารอนายอยู่เพื่อนโอเคเอ้าเอ้ยท่านผู้ชมกูโดนเลยวะท่านผู้ชมเนี่ย แค่โดนขอบตายแล้วเออ อยาก ตัดเหมือนเดิมครับโอเค ชุบ อื้อหืออื้อหือได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้วชิบอื้อหืออื้อหือกว่าจะได้โอ้โห ต่อไปบาร์บีแข้งบาร์บีคิวหรรษาครับ ใช่บาร์บีคิวหรรษาชิบ ทุกอย่างที่นี่เป็นพิษ ทุกอย่างที่เป็น obby เป็นพิษหมดครับ เดี๋ยวกูมากินอาหาร กูไม่ได้กินน็อตท่านผู้ชมครับ มันมีน็อตได้ไง ที่ผมมาร้านอาหาร มันมีน็อต what the fuck เพื่อนรีบๆมาเร็วเกตโอเคได้เลยเพื่อน โอเคกระโดดน็อตอื้อหือน็อตน็อตขึ้นสนิมด้วยแม่งลื่นลื่นโอ้โหลื่นลื่นน็อตขึ้นสนิมไขควงไขควงตะปู ตะปูหรืออะไรไม่รู้แหละช่างมัน yes ชมครับ อย่าบอกนะว่าผมออกจากที่นี่ได้แล้ว โอ้โห คลิปแค่9 นาทีในที่สุด ในที่สุด โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ตามที่ผมว่าไว้ map obby ต้องมี10นาทีใน10นาทีแล้วโอเค save ในที่สุดนะครับ ต่อไปมันมีขโมยของด้วย แล้วก็ไอ้นี่เอเวนี่ แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้ dinner obby บี้ด่านนี้นะครับ เฮ้ย โจร obby เหรอ โอเค คลิปหน้านะครับ ผมจะเล่น Squid Game ก่อนแล้วค่อยมาโจร obby โอเค แค่นี้จบแล้วครับ เออเพื่อนเกตหก bye เขาหน่อย หนึ่งบอกก่อน bye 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 กล้อง หน่อย เอาแม่งหายไปไหนแล้วเพื่อน เฮ้ย โอเค bye เพื่อน bye หน่อย โอเคนะครับ โอเค ไม่เป็นไรผม bye เองก็ได้ bye bye โอ้โหคลิปนี้10นาที กูแค่9นาที กูยืดให้11นาทีได้ โอเค จบครับ